เฮ้ยชิบนี่ของแท้ไหมอันนี้ของแท้นะนาย <laughs> โอ้ ว้าว สุดยอดสุดยอดโว้ ชอบเฮ้ยเฮ้ยเชื่อ
ยืม
นะครับ ครับใช่ครับ <laughs> อ๋อขอบคุณครับผมขอบคุณครับ <laughs> ขออนุญาตนิดนึงนะครับ <laughs> โยนหม้อใช่ครับ <laughs> เนี่ยผมมาเจอของแท้เนี่ยผมชอบ ครับชอบผัดหมี่โคราช อันนี้เราก็อยู่ที่ ซุ้มทหารนะครับใช่ไหมเขาเรียกว่าซุ้มอะไรครับ
ซุ้มทหารช่างครับ
ซุ้มทหารช่างนะครับแต่ว่าเป็นช่างผัดหมี่นะครับของแท้วะนี่มาเจอของแท้แล้ว นี่ ของแท้
ร้อนๆเลย
ร้อนๆเลยครับนี่แล้วก็ตำปูปลาร้าด้วยนะ ผัดหมี่ได้แล้วใช่ไหมโอ้ของแท้พี่น้องบ้านเอง
เดี๋ยวรอผัดหมี่ ผัดหมี่ครับผัดหมี่ครับ
สุดยอดสุดยอด โอ้ยทำงานกันเป็นทีม แผนกช่างนะครับเนี่ยทหารช่าง
ทำอะไรนะครับ
เอาเปลี่ยนแล้วเอาตำโคราชไปเลยครับ นี่มาโคราชก็ต้องกินตำโคราชบ้านเอง นี่
กล้วยหอมนะครับกล่องละ20 บาทครับ
ชอบมาก
เค้กกล้วยหอมทำเองครับกล่องละ20 บาทครับ
ขายได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
3 วันครับวันนี้ครับ
โอ้3 วันนี้ละ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ตังค์อยู่ไหนเนี่ยจ่ายเขายัง
ยังเลย
เอาเหรอ
คนผัดอยู่ไหน
อยู่ศรีสะเกษป่ะโอ้ย
ได้ครับสักครู่นะครับ
ใส่จานครับใส่ใจได้ไหม นี่ <laughs> นี่ ใส่ใจได้แค่มองใช่ไหม
ใส่ทองได้ผัดหมี่ครับ
นี่ ผมตามไม่ทันแล้ว ขอบคุณครับผมโอ้โหแก้ว ว้าว โอเคเดี๋ยวไปซิมเบิ้งนะครับเด้อ
ครับ
ครับใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้แผนกซับดิ โอ้ทำงานกันเป็นทีม
ครับ
ของแท้ของแท้เด้ <laughs> งั้นไม่ทันนะโอ้โห
ไม่งั้นไม่ทันครับ
โอ้เสร็จแล้ว ผัดหมี่โคราชบ้านเองจากทหารช่าง ตำโคราช แล้วก็ไอเกตเอ้ย
แท็กเตอร์
แท็กเตอร์ใช่ไหม มันจะของแท้นะ
ไอ้สุขีไอ้จันไรมึงจะฆ่าพี่
โอ้โห ตำโคราชมันจะเป็นกึ่งแบบ อีสานอีสานบวกไทยอะไรประมาณเนี้ยนะ เหมือน ใส่ปลาร้าแต่ว่าใส่ถั่ว
ใช่ เขาถึงได้เรียกตำโคราช
โคราช ไทยดึงนะ โอ้โหดู
ญาติวงศ์เผ่าพงษา คิดฆ่าพี่ ไปไอ้สุขีไอ้กาลี
เด้อ
มึง
เอา จัดไป
อืม
เดี๋ยวนะ น้ำหนาเผ็ด อันนี้ผัดหมี่โคราช เก่า โอ้ เดี๋ยวรสชาติมันจะออกแบบ หวานนิดๆ หวานนิดเหมือน คล้ายๆผัดหมี่โรงเรียนน่ะ
อ่า
คล้ายๆผัดหมี่แดงๆอ่ะ
อ่าใช่
ประมาณนั้น ก็ความถ้ากินก่อนเนี่ย
คู่กัน
แล้วอันนี้ ใส่นี่เลยแบบนี้นะครับ ราดลงไปแบบนี้
โอ้ย
หิวข้าวดิ
นะ โอ้โห
โอ้โอ้โอ้ย
เฮียเบิร์ด
สุด
คำเล็กไป
คำเล็กไป
โบมเข้าไป
เป็นตัวของตัวเอง
อือ
สุดยอดไหม
พอใจยัง
พอใจแล้วเอากินผัดหมี่ต่อชึบโอ้โห
โบมเข้าไป
เอาจัดไปครับ ตาเหลือก ตาเหลือกแล้ว
หิวแหละ
มา
เน้น
โอ้โหโอ้โห ขับใหญ่ ทรมานมึงไหมเนี่ยเกด
อย่าพูดนะ อย่าพูด
กูเหมือนเอามึงมาทรมานเลยวะ
มึงหันไปทางอื่นอย่าพุ่งนะ
โอ้เวรกรรม เออสุดยอดปะ สุดยอด
ๆ
โอเค มันก็สุดเท่านั้นละ30
มันก็สุดเท่านั้นแหละโอ้ยเช่น